สวัสดี FC ยามเช้าค่ะ Good morning ยามเช้า FC เช้าวันอังคาร นะที่ 17นะวันนี้ เช้าแล้ว ดอกไม้สวยงาม พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะ เสียงนกก็ร้อง นะ เราจะได้ยินเสียงยามเช้าๆนะคะ ดอกไม้นี่นะคะ สวยงามมากเลย ดอกเฟื่องฟ้านะกำลังจะ เขาเรียกว่า สวยงาม ป่ะเดี๋ยวเราไปดูอัปเดต นะ การทำงานของช่าง เมื่อวานนี้นะคะ โอ้ดอกไม้สวยจังเลย ว้าว สวยงามมากเลยนะคะ ดอกไม้สวยงามมากนะคะ ว้าวสวยงามมาก วันนี้ดอกไม้กำลังจะออกเต็มแล้วนะคะ FC อุ้ยเข้ากับเสื้อสีชมพูของเราเลยวันนี้ นะ เดี๋ยว อุ้ยคุณผู้ชม นี่ไง เนี่ย เข้ากับเสื้อสีชมพูของเราวันนี้เลยนะคะ ดอกไม้นะคะ ว้าว ว้าวโอ้โหทางนี้ก็เป็นบ้าน มีดอกใหญ่กว่าเดิมอีกนะคะทุกคน ดอกใหญ่กว่าเดิม ว้าวสวยกว่าเดิม นะสวยงามมากเลยนะคะทุกคน นะ โอ้โห ออกแน่นขนาดเลย ดูฝั่งนี้นะฝั่งนี้ก็กำลังเริ่มออกแล้วนะคะ ว้าวสวยงามสวยงาม ว้าวนะคะ ใครมาก็ตะลึงเลยนะคะอ่ะดอกพุธก็กำลังจะขึ้นแล้วนะคะ ดอกพุธสีขาว นะดอกพุธสีขาวนะคะ ใครมาก็ได้ถ่ายภาพ โอ้อยากให้ FC เดินทางมาถ่ายรูป กับดอกไม้สวยๆจังเลยเนาะนะคะ <laughs> นะคะ อยากให้ FC เดินทางมาถ่ายรูปกับดอกไม้สวยๆงามๆนะคะ ของวันนี้นะคะ นี่นะคะ ภูมิใจนำเสนอดอกคอสมอสนะคะ สูง ดอกใหญ่กว่าเดิมนะคะ ดอกใหญ่กว่าเดิม เพิ่มเติมคือ โอ้โห เต็มทุ่งเลยทุกคนโอ้โหนี่นะคะ นะเขาเรียกว่า เป็นสวนนะคะ เป็นสวน ดอกไม้นะคะ เป็นสวนดอกไม้ที่ใครมาที่วังปู่ก็ จะได้เดินชมความสวยงามนะคะ สามารถเดินแบบได้นะคะ โพสค่ะ <laughs> วันนี้หน้านะคะ ทาครีมเฉยๆเลยค่ะ หน้าแอดแอนนะคะ วันนี้ นะคะ ยังไม่ได้ ทาแป้งนะคะ ทาโลชั่น ทาครีมนะบำรุงผิวนะคะ แต่ยังไม่ได้ทากันแดดนะคะทุกคน อ่ะนี่แหละค่ะก็มาดูความสวยงามโอ้ยมุมนี้สวยมากเลยทุกคน มุมนี้สวยจริง ๆ นะ สวยงามจริง ๆ เลยนะคะ โอ้โหแบบเห็นประตูไหมเราเหมือนกับเราอยู่ประเทศต่างประเทศเลยนะคะ ทุกคนเนาะ นะเหมือนเราอยู่ต่างประเทศอะไรประมาณเนี้ย เรามาที่เมืองนอกอะไรเงี้ย เหมือนทางประเทศจีนอะไรเงี้ยนะคะ อ่ะก็ว่ากันไปเนาะก็มันสวยจริง ๆ นะคะ FC ก็มาอัปเดตต่อ นะการเขาเรียกว่าขึ้นโครงแม่ย่าก่อนเนาะนะอ่ะอันนี้เขาก็เรียกว่าโครงแม่ย่าก่อน นะยังไม่ได้ปั้นนะคะ ถ้าปั้นก็จะผสมปูน นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าขึ้นโครงเนาะแล้วก็ใส่ตะข่าย นะเขาเรียกว่าขึ้นโครงใส่ตะข่าย นะก็ ช่างโคกนะคะ แล้วก็ช่างแพรวเนาะ ช่างโคกช่างแพรวก็เป็นช่างปั้นพญานาคนะคะ FC เนาะเป็นช่างปั้นพญานาคนะคะที่ มีพรสวรรค์นะคะมีพรสวรรค์และก็มีพรแสวง ตอนนี้นะคะ เมื่อวานนี้ก็ขึ้นตะข่ายนะคะ นี่นะ โอ้นะคะ คือเป็นงานที่แบบฝีมือมาก แม่ย่านี่รู้สึกว่าจะ องค์ขนาดกลางเนาะนะคะ ใหญ่กว่าองค์ปู่จำลองนะคะ ใหญ่กว่าองค์ปู่จำลอง ดูโครงเหล็กก่อน โครงเหล็กนะคะ มันจะมีโครงเหล็กที่เพิ่มขึ้นมาเนาะนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ใส่ตะข่ายเนาะก่อนที่เขาจะเอาปูนมา แปะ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 อะไรเงี้ยนะคะ ก็จะมีการตะข่ายแล้วก็นะ เดี๋ยวเราก็มาดูขั้นตอนของเขาทำต่อไปนะทุกคน เอ้า เมื่อคืนใครเสี่ยงโชคอีนี่ ท่านผู้ชม <laughs> อะเมื่อคืนไม่ใช่เสี่ยงโชคกับแม่ย่าอีกบ่ นะ ก็ดีใจกับป้าด้วยนะคะ ป้ารับโชคนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ จาก เขาเรียกว่ายอดอะไรนะ คิวใช่ไหมคะ บัตรคิวใช่ไหม นี่นะคะ โอ้ มีการเสี่ยงโชคอีกแล้วนะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ7อะไรเนาะนี่ อ่ะเราก็มาดูตอนเช้าแล้วเราก็ เห็นเลข7แล้วนะคะ ท่านผู้ชม นะ FC นะคะอ่ะนี่นะ <coughs> นะแม่ย่าเนาะ นะคะ ขนลุกเลยนะคะ FC ขนลุกเลยนะ แล้วก็ เล่าความฝันเนาะแอดแอนเล่าความฝัน นะ วันที่ก่อนที่เลขจะออกเนาะ นะก่อนที่ เลขจะออกนะคะแอดแอนก็ฝันว่า ไปสถานที่หนึ่งแล้วทีนี้เขาก็ให้บัตรคิว แอดแอนนะคะว่าแอดแอนอยู่ลำดับที่107 107นั่นเองนะคะแอดแอนก็ซื้อลอตเตอรี่นะคะในเป๋าตังนะคะจ้ะซื้อติดไว้นะคะจ้ะ ซื้อติดไว้นะคะจ้ะแล้วก็เมื่อวานนี้ก็ดีใจมากเลยค่ะนะดีใจมากที่ตัวเองถูกลอตเตอรี่นะคะจ้ะ <laughs> นะคะก็ไม่ได้เยอะนะคะก็ได้พอแต่ซื้อกับข้าวให้ลูกกินนะคะ <laughs> ได้แต่พอซื้อกับข้าวให้ลูกกินเนาะ FC เนาะ นะคะจ้ะ ก็ได้เลี้ยงลูกต่อไปนะคะ เราหาเงินได้ก็ไว้เลี้ยงลูกนะคะเพราะว่าเลี้ยงลูกคนเดียวนะคะค่าใช้จ่ายแอนก็เยอะนะคะจ้ะนะก็ขอบคุณ องค์ปู่ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบคุณ สถานที่จุดตรงนี้นะคะจ้ะ ขอบคุณดวงตัวเองนะคะที่ทำให้ตัวเองนั้น มีโชคมีลาภนะคะจ้ะนะคะ แล้วก็เมื่อคืนนี้ก็ฝันอีกแล้วนะคะฝันอะไรคะ ฝันเห็นลุง <laughs> นะคะฝันเห็นลุงเนาะก็ขนลุกอีกแล้วนะคะ FC ขนลุกนะฝันเห็นลุงนะคะ นะ คือแบบอาจจะ เมื่อวานก็ได้พูด เห็นหน้าลุงใน ร้านรูปภาพนะคะในร้านกาแฟเนาะ แล้วก็ พวกเราก็นั่งคุยกันนะเมื่อคืนก็น่าจะเก็บไปฝันนะ FC <laughs> น่าจะเก็บไปฝันเนาะ นะก็ เขาเรียกว่าเห็น ได้คุยกับลุงในฝันเนาะได้คุยกับลุงในฝันก็ เราก็ดีใจแล้วนะคะ เราก็ดีใจแล้วเนาะ นะเมื่อวานนี้นะคะ ที่ เราแล้วเราก็เห็นเต๋อใส่เสื้อ ร้านกาแฟอีกนะคะ เต๋อเดินเข้ามาก็โอ้เหมือนลุงเลยนะคะด้านหลัง FC เมื่อวานนี้ FC มา FC ก็บอกว่าเอ้านึกว่าแต่ นะนึกว่าแต่ลุงนะดูด้านหลังนะคะ อ่ะอันนี้ก็เขาเรียกว่า ทุกคนก็ YouTube เราก็คิดถึงลุงเนาะนะคะ นอนเขาเรียกว่า บางทีก็เก็บไปฝันบางทีป้าดาก็ฝันบ้างป้าไทยบ้านก็ฝันนะคะ หลายๆคนก็ฝัน เนาะนะคะก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะนะสวัสดียามเช้าค่ะองค์ปู่นะคะองค์ปู่ก็ อยู่กับเรานะคะจ้ะก็ขอให้องค์ปู่ปกปักคุ้มครองลุงแล้วก็ FC ทั่วโลกด้วยนะคะขอให้ทุกคนสมหวังดังใจปรารถนาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากๆค่ะสวัสดีค่ะ